สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พามาดูเจ้าตัวเล็กนะคะ ดูดูนะคะเพื่อนนี่นะคะนี่นะ ตอนนี้ประมาณสิบโมงครึ่งแล้วนะคะเพื่อนยังไม่ยอมตื่นอีกนะคะเพื่อนนอนอยู่บนตักนะคะ นี่พี่ใบนั่งอยู่บนโซฟานะ นั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็มีผ้าห่มนะคะ เจ้าตัวเล็กเขาก็จะมานอนระหว่างขานี่นะคะ ระหว่างขาเนี่ยนะ เออเขาจะมานอนอย่างนี้นะคะ หมาขี้อ้อนนะคะ เป็นลูกหมาขี้อ้อนนะดีเนี่ย อ่าพอนินทาหน่อยก็ บิดตัวนะคะ เป็นลูกหมาขี้อ้อนนะคะ หนาวนะคะ ลูกหมาขี้หนาวนะคะ ลูกหมาขี้อ้อนเนาะ สิบโมงแล้วยังเอาแต่นอนนะคะ นอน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 นะคะ เอาแต่นอนนะคะ ลูกตัวเล็กนี่นะคะ Berry you cold นั่นนะใส่ละตา ใส่ละนาให้เบิ้งหนาแน่นะคะ นี่เนาะพี่น้อง สายแล้วนะ ไม่ยอมออกไปตากแดดเนี่ย นอน นอนอยู่นี่แหละ เออ นี่ขนาดเขานอนมาทั้งคืนแล้วนะนี่ เขาง่วงนะเนี่ย เขาง่วงนะเพื่อน ถ้าเราไม่ ถ่ายคลิปนะ เขาเขาจะหลับนะ เขาจะหลับ แต่นี่พอได้ยินเสียงเราพูดเขาเลยลืมตานะคะเพื่อน นี่ความสุขของเจ้าตัวเล็กนะคะนี่ เห็นบ่พี่น้อง ชอบนอนชอบนอนระหว่างขานะอืมเราต้องนั่งนั่งแบบนี้นะเออแล้วก็เขาก็จะนอนกลางนี้ทุกวันนะคะ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเขาก็จะทำอย่างเงี้ย คือเป็นหมาขี้อ้อนนะคะ ลูกหมาขี้อ้อนนี่นะเพื่อนเห็นปะโอ้ย สุขไหนสุขใดไหนจะเท่านะคะ เจ้า Berry ตัวน้อย เห็นปะ ดู <laughs> จะหลับยังลูก จะหลับหรือยังนะคะ Berry ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่ ให้กำลังใจดีๆตลอดมานะคะนี่วันนี้พามาถ่ายอีตัวเล็กขี้อ้อนนะคะ บอกโอ้ยอันขี้ตาไหม ลูกก็ได้ไม่ได้อันล้างหน้าให้นะ ไม่ได้ล้างหน้าให้นะเพิ่งอาบน้ำไปสองวันที่แล้วนะหน้าไม่ได้ล้างเบิ้งเบิ้งเบิ้ง หลับอีกแล้วพี่น้องหลับอีกแล้วนะคะ เงืดหลาย เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ นะนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสดีๆ เราก็จะพามาให้ดูนะ มีเหตุการณ์แบบนี้ดีๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของ Bai Buriram นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เห็นบ่ ขอบคุณหลายหลายเดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ